ตัวชี้วัดที่ สิบสาม และ สิบสี่ นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์อุทุมพรกอบแก้วนะคะ ได้ชี้แจงแล้วก็สร้างความเข้าใจในส่วนของตัวชี้วัดทั้ง สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ร้อยละของสถานศึกษาที่สามารถจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญา และตัวชี้วัดที่ สิบสี่ ร้อยละของนักเรียนที่ได้รับการคัดกรองเพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคลนะคะ ซึ่งแบ่งคำอธิบายระดับคุณภาพเป็น ห้า ระดับดังนี้นะคะ ระดับที่ ห้า หนึ่ง จำนวนสถานศึกษาที่สามารถจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญาร้อยละห้าสิบขึ้นไปและมีสถานศึกษาที่มีการคัดกรองนักเรียนเพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ทั้งแปดด้านร้อยละห้าสิบขึ้นไป ส่วนระดับคุณภาพที่ สี่ สาม สอง หนึ่ง จะ จะไล่ระดับลงมานะคะ ต่อไปเป็นผลการดำเนินงาน หนึ่งจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ สถานศึกษาในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมดจำนวนกี่แห่งนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลจากระบบ ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีการจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญาจำนวนกี่แห่ง คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ พร้อมทั้งมีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ในสังกัดทั้งหมดจำนวนกี่คน ซึ่งเป็นข้อมูลจากระบบ ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีการคัดกรองผ่านระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา จำนวนกี่คนคิดเป็นร้อยละเท่าใด เท่าไหร่นะคะ โดยมีผลการคัดกรองจำแนกเป็นรายด้านทั้งแปดด้าน จำนวนกี่คน คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเป็นตารางที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งตารางที่ สิบสี่ ของปีงบประมาณนี้นะคะ จะเหมือนตารางที่ สิบหก ของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งในปีงบประมาณนี้ค่ะ ทางสำนักติดตามและประมวลผลการศึกการศึกษาได้ประสานงานไปยังสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานะคะ เพื่อที่จะนำเข้าข้อมูล ดี เอ็ม ซี เข้าไปในตาราง เพื่อที่ทางสำนักงานเขตนะคะจะได้เปรียบเทียบว่าจำนวนข้อมูลจำนวนนักเรียนที่ได้รับการคัดกรองอะค่ะ มีจำนวนมากกว่าในระบบ ดี เอ็ม ซี หรือไม่ และอีกทั้งได้ขอให้สำนักวิชาการนะคะ ได้จัดทำตารางข้อมูลเป็นเรียลไทม์มากขึ้น เพื่อที่ทางสำนักงานเขตนะคะ จะได้ดึงข้อมูลไปใช้ได้ทันท่วงเวลาในการรายงาน แล้วก็ทันสมัยมากขึ้น ทัน ทันเวลาในการตอบ ตอบในระบบอะนะคะ ดังนั้นในปีนี้จึงจะขอรบกวนทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ช่วยทบทวนดูว่าสถานศึกษาไหนที่มีการกรอกข้อมูลเด็กในการคัดกรองเยอะ จึงจะขอให้รบกวนประสานกับสถานศึกษาให้ลบจำนวนเด็กให้เท่ากับในระบบ ดี เอ็ม ซี นะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ถ้าท่านได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับการคัดกรองเด็กยังไง ส่งเสริมสนับสนุนยังไง ท่านสามารถเขียนได้ในข้อนี้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีการดำเนินงานแบ่งเป็นสามข้อย่อยนะคะ ข้อย่อยที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการคัดกรองนักเรียน เพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล โดยใช้การคัดกรองผ่านระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จากสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาดังนี้ ท่านก็สามารถกรอกในข้อนี้ได้นะคะ ข้อ สองจุดสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาพหุปัญญา ท่านก็สามารถกรอกรายละเอียดในข้อนี้ ข้อนี้ได้นะคะ ต่อไปข้อสาม สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการหรือโครงงานที่เสริมทักษะและความสามารถ เพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล ซึ่งจะแบ่งเป็นแปดด้าน ท่าน ถ้าด้านไหนที่ท่านได้ดำเนินการก็ ท่านสามารถกรอกได้ตามความเป็นจริงที่ท่านท่านดำเนินการนะคะ ต่อไปเป็นปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา ส่วน หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นเอกสารหลักฐานที่ต้องนำส่งในระบบ ข้อที่หนึ่ง กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการหรือโครงงานที่สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนตามพหุปัญญาทั้งแปดด้าน อย่างน้อยด้านละหนึ่งกิจกรรมหรือหนึ่งโครงการนะคะ สอง จำนวนสถานศึกษาในสังกัดทั้งหมด หรือจำนวนและรายชื่อของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่หกในสังกัดทั้งหมด ที่ไม่ตรงกับในระบบ ดี เอ็ม ซี ถ้ามีนะคะ เกิดว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไหน ที่มีจำนวนสถานศึกษามากกว่าหรือน้อยกว่าในระบบ ดี เอ็ม ซี นะคะ อยากจะขอรบกวนให้ท่านเขียนใน เอ สี่ หนึ่งหน้ากระดาษนะคะว่ามีสถานศึกษาเพิ่มจาก ดี เอ็ม ซี กี่โรง รายชื่อโรงเรียนอะไรบ้าง ได้แก่โรงเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าในระดับนักเรียนในระดับชั้น ปสาม ปสี่ หรือ มหก มีจำนวนเด็กที่แตกต่างจากในระบบ ดี เอ็ม ซี เนี่ยกี่คน แล้วในโรงเรียนมีกี่โรงเรียน โรงเรียนกจำนวนกี่คน รายชื่อหนึ่งสอง รายชื่อของนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีใครบ้างอะนะคะ รบกวนช่วยใส่กระดาษ เอ สี่ แนบมาในระบบให้ทีนะคะ ต่อไปเป็นตารางที่สิบสี่ ตารางที่สิบสี่ ท่านสามารถปริ้นจากในระบบของสำนักวิชาการ เพราะว่า ได้ทางสำนักติดตามอะค่ะ ได้ขอให้สำนักวิชาการช่วย สามารถปีนี้จะปริ้นเอกสารออกมาได้ ท่านก็ปริ้นเอกสารแล้วก็แนบ แนบตอบมาในระบบ อี เอ็ม อี เอส ของเราได้นะคะ ส่วนปัญหาที่พบในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คือหนึ่ง สถานศึกษาได้มีการคัดกรองเด็กในระดับของอนุบาลป หนึ่ง ป สอง มาด้วยอะค่ะแล้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้มีการคัดกรองข้อมูลดังนั้นจึงส่งผลทำให้เด็กที่มีการคัดกรองอะค่ะเยอะกว่าในระบบ ดี เอ็ม ซี แล้วก็ มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบางแห่งไม่ตอบวิธีการดำเนินงานหรือข้อมูลเชิงคุณภาพมาค่ะดังนั้นจึงทำให้ข้อมูลไม่ไม่สอดคล้องกับเชิงปริมาณที่ท่านตอบมาซึ่งปีนี้ค่ะข้อมูลที่ส่งกันมาค่ะมีปริมาณที่สูงแต่ไม่ตอบเชิงคุณภาพมาเพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลทำให้ท่านอาจจะโดนหัก โดนหักคะแนนได้อะนะคะค่ะดังนั้นในส่วนของตัวชี้วัดที่สิบสามและสิบสี่ขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ